รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ ขอต้อนรับสู่รายการตลาดสดพระราม4วันนี้อยู่ที่หมู่บ้านญี่ปุ่นนะคะ จังหวัดอยุธยา บุโกะมีนัดกับพี่สาวคนหนึ่งสวยมาก สวยพอกับบุโกะเลย และตอนนี้ดังมากๆเลย ไม่มีใครไม่รู้จักพี่สาวคนนี้นะคะ แต่ก่อนอื่นเหมือนที่บอกเลยว่าเรามาเสพบรรยากาศแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นที่อยุธยาที่นี่กันก่อน
หมู่บ้านญี่ปุ่นหรือ Japanese Village ตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลเกาะเรียนจังหวัดพระนครศรีอยุธยานี่ล่ะค่ะ ที่นี่เป็นพิพิธภัณฑ์ที่จัดแสดงเรื่องราวของชาวญี่ปุ่น ที่มาตั้งหลักปักฐานเมื่อครั้งกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี ตั้งแต่ปลายคริสตศตวรรษที่ 16 โดยมีนายยามาดะนางามาสะเป็นผู้นำชาวญี่ปุ่นในขณะนั้น ซึ่งภายหลังถูกแต่งตั้งให้เป็นออกยาเสนาภิมุขในสมัยของพระเจ้าทรงธรรม ซึ่งท่านได้รับการยกย่องในเรื่องความจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ จนได้รับการแต่งตั้งให้เป็นเจ้าเมืองนครศรีธรรมราช จวบจนสิ้นชีวิต ซึ่งในหมู่บ้านญี่ปุ่นก็มีศาลเจ้ายามาดะนางามาสะ เพื่อเป็นอนุสรณ์ให้คนรุ่นหลังได้รำลึกถึงนั่นเองล่ะค่ะ
คนญี่ปุ่นสมัยก่อน จะเข้าไปไหว้ที่ศาลเจ้าต้องชำระล้างร่างกายให้สะอาดบริสุทธิ์เสียก่อนนะคะ พอล้างเสร็จแล้วก็เข้าไปข้างในได้เลยอ่ะเดี๋ยวเราไปขอพรกันนะคะจริงๆเขามีใส่เหรียญนะคุณผู้ชมนะตรงเนี้ย ใส่เหรียญไว้ตรงนี้ได้เลย เมื่อปี 2000 นะคะ 478 ค่ะ กองเรือญี่ปุ่นได้สร้างศาลเจ้ายามาดะนะคะ นากามาสะและเสาโทริอิที่นี่นะคะคุณผู้ชมค่ะ
มีการสันนิษฐานว่าชาวญี่ปุ่นที่อาศัยอยู่ที่นี่มีถึง 3 กลุ่มด้วยกัน นั่นก็คือกลุ่มพ่อค้า กลุ่มโรนินที่เข้ามาเป็นทหารอาสาในกรุงศรีอยุธยา และกลุ่มชาวญี่ปุ่นที่นับถือศาสนาคริสต์ซึ่งคาดว่าจะมีชาวญี่ปุ่นอาศัยอยู่ในชุมชนแห่งนี้ ราวๆ 1,000 ถึง 1,500 คนเลยทีเดียว
หลังจากที่เขาไหว้ขอพรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เขาก็จะมีการเขียนป้ายเนี่ยเพื่อมาขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ว่าอยากได้อะไรของแล้วแต่ว่าเราจะขอเรื่องอะไรได้เลยค่ะ
ภายในหมู่บ้านญี่ปุ่นได้จัดแสดงนิทรรศการเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับวิถีชีวิตของชาวญี่ปุ่นในสมัยกรุงศรีอยุธยา และได้มีการจำลองบรรยากาศให้หมู่บ้านแห่งนี้มีความเป็นญี่ปุ่นยี่ใจ ทั้งสวนเอ่ยศาลงศาลาเอ่ยซุ้มต่างๆ ซึ่งนักท่องเที่ยวที่เข้ามาก็อดไม่ได้ที่จะเช่าชุดกิโมโนใส่แชะภาพสวยๆแหม่ไม่ต้องบินไปถึงญี่ปุ่นก็ฟินได้จ้ะหนู
ตรงนี้เนี่ยก็ไปถ่ายรูปตามมุมต่างๆ ตามจุดต่างๆ ได้สวยงามมากๆ แล้วก็แบบอารมณ์แบบนี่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 เหมือนเราแบบกิ่งไผ่แล้วก็ไปจะขี่ญี่ปุ่นที่ใจอ่ะ บุโกะรักจุดๆๆอย่างเงี้ยตั้งแต่ละครนะคะออกอากาศไปต้องบอกเลยนะคะ ว่าตอนนี้นี่นะคะโอ้โหคนมาเที่ยวเยอะมากค่าเข้าเนี่ยเก็บแค่คนละ50 บาทเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่างเสาร์อาทิตย์นี้ก็อย่าลืมมานะคะที่หมู่บ้านญี่ปุ่นที่จังหวัดอยุธยาแห่งนี้ค่ะ
ปักหมุดมาเลยจ้าที่หมู่บ้านญี่ปุ่นเขาเปิดทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ 9:30 นไปจนถึง 6 โมงเย็นนอนแน่ส่วนเสาร์อาทิตย์และวันนักขัตฤกษ์เปิด 8:30 นจ้ะมากันได้เลยอ่ะเดินชิวกันแล้วไปตามหาพี่สาวเจ๊บุ๊กกันต่อมัวแต่เดินอ้อยอยู่เนี่ยเมื่อไหร่จะเจอกันซักกะเท
ถึงเรียบร้อยแล้วนะคะพี่สาวที่บุโกะนัดเอาไว้นี่เลยท้าวทองกีบม้าขนาดรูปปั้นยังสวยขนาดนี้แล้วถ้าเกิดย้อนกลับไปตั้งแต่สมัยอยุธยาจะสวยขนาดไหนท้าวทองกีบม้าเนี่ยเป็นชาวอยุธยาลูกครึ่งเชื้อสายโปรตุเกสญี่ปุ่นมีชื่อว่ามารีกีมาเดอปีนาบิดาชื่อฟานิกส์นะคะลูกครึ่งญี่ปุ่นโปรตุเกสมารดาชื่ออุซูนะคะยามาดะนั่นเองนะคะซึ่งเป็นชาวญี่ปุ่นนะคะทั้งสองคนนับถือศาสนาคริสต์อพยพมาที่อยุธยาเนื่องจากถูกกีดกันเรื่องการนับถือศาสนาคุณผู้ชมอาศัยอยู่ในหมู่บ้านโปรตุเกสนะคะตรงข้ามหมู่บ้านญี่ปุ่นตรงนี้แหละนะคะคนไทยรู้จักก็คือท้าวทองกีบม้าในฐานะต้นตำรับขนมตระกูลทองทองหยิบทองหยอดฝอยทองนั่นเองค่ะคุณผู้ชมมาดูนี่เขาดอกจันเอาไว้ท้าวทองกีบม้าไม่ใช่ชื่อบุคคลแต่เป็นตำแหน่งวิเศษในห้องเครื่องนะคะพระยศของหวานท้าวทองกีบม้ารับราชการศักดินา400เขาเป็นราชินีแห่งวงการขนมไทยนะคะท้าวทองกีบม้าเนี่ยคุณผู้ชมค่ะ
ชั่วโมงนี้ไม่มีใครไม่รู้จักท้าวทองกีบม้าเพื่อนรักแม่การะเกดหรอกเจ้าค่ะ นางเป็นภรรยาของพระยาวิเชยนหรือฟอลคอนซึ่งเรารู้จักกันตั้งแต่เรื่องบุพเพสันนิวาสจนข้ามเวลามาพรหมลิขิตท้าวทองกีบม้าก็มีลูกชายอย่างหนุ่มจอร์จมาให้แม่ยกได้ชื่นอกชื่นใจแป๊บหนึ่งก็สิ้นซะและเสียดายจริงๆเจ้าค่ะและอย่างที่เจ๊บุ๊กบอกว่าท้าวทองกีบม้าเนี่ยได้รับสมญานามว่าเป็นราชินีขนมไทยตระกูลทองแม้ว่าจะไม่มีหลักฐานใดๆบ่งบอกว่าเธอเป็นผู้คิดค้นสูตรขนมนี้ขึ้นมาจริงๆแต่คำบอกเล่าที่ถูกส่งต่อมาตั้งแต่อดีตกาลก็ทำให้คนรุ่นหลังอย่างเราเนี่ยเชื่อว่าเธอคือผู้คิดค้นขนมไทยตระกูลทองขึ้นมาจริงๆนั่นเองล่ะค่ะ
ถึงแม้ว่าตอนนี้นะคะท้าวทองกีบม้าจะไม่ได้อยู่แล้วนะคะแต่ว่าแน่นอนค่ะตำรับตำราขนมหวานเนี่ยนะคะก็ยังอยู่คู่กับประเทศไทยของเราเดี๋ยวนี้บุโกะจะพาไปดูนะคะว่าวิธีการทำขนมไทยตระกูลทองเนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวตามบุโกะไปค่ะ
ไปจ้ะไปตามหาผู้สืบทอดความขนมไทยตระกูลทองของท้าวทองกีบม้ากันว่ากันว่าบ้านเขาอยู่ละแวกเดียวกับหมู่บ้านญี่ปุ่นนี่แหละ
คือบุโกะมาตามรอยในละครมาตามหาทายาทท้าวทองกีบม้าทำทองหยิบทองหยอดฝอยทองคุณยายมาลีใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะ
หวานน้อย
อร่อยมาก
ที่ดังกว่าขนมที่ร้านแม่ก็คือแม่นั่นแหละ เพราะว่าชื่อดังไปเหมือนตัวละคร แม่มะลิ คนก็เลยมาขอถ่ายกับแม่มะลิตัวจริงสักหน่อย เป็นไงคะแม่ตื่นเต้นไหมคะ
ก็ตื่นเต้น
เกาเหลารวมต้มยำหนึ่งค่ะ
เส้นนี้เป็นอยุธยาดั้งเดิมเลยค่ะอาแปะที่ตลาดหัวรอ เขาทำมาหลายสิบปีแล้ว
ข้างหลังก็เป็นเรือเก่า เคยเจอแม่นางเรือไหม
เดินชนแล้วเขาก็แกล้งทุบ